สำหรับการประกอบพิธีนั้นจะถูกกำหนดโดยโหรหลวงในระหว่างพิธีอันสวยงามนี้ ก็จะมีการทำนายปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงและแล้วพระยาแรกนาก็ได้ทำการเลือกผ้าสามผืนที่มีความยาวแตกต่างกันตามชอบใจผ้าทั้งสามผืนนี้จะดูคล้ายกันถ้าพระยาแรกนาเลือกผ้าผืนที่ยาวที่สุด ก็จะทายว่า ในปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมีน้อย ถ้าเลือกผืนที่สั้นที่สุดทายว่า ปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมาก แต่ถ้าเลือกผืนที่มีความยาวปานกลาง ทายว่ามีปริมาณน้ำฝนที่พอประมาณหลังจากสวมเสื้อผ้าเรียกว่าผ้านุ่งเรียบร้อยแล้ว พระยาแรกนาก็จะไถลงไปบนพื้นที่ท้องสนามหลวงด้วยพระนางคันสีแดงและสีทองซึ่งลากโดยพระโคผู้สีขาวตามขบวนด้วยเทพีทั้งสี่ ผู้ซึ่งหากระเช้าทองและกระเช้าเงินที่บรรจุด้วยเมล็ดข้าวเปลือกนอกจากนี้ก็มีคณะพราหมณ์เดินคู่ไปกับขบวนพร้อมทั้งสวดเป่าสังไปพร้อมกันเมื่อเสร็จจากการไถแล้วพระโคก็จะได้รับการป้อนพระกยาหารและเครื่องดื่ม7ชนิด คือเมล็ดข้าว ถั่วข้าวโพด หญ้า เมล็ดงา น้ำและเหล้า ไม่ว่าพระโคจะเลือกกินหรือดื่มสิ่งใด ก็ทายว่าในปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ด้วยสิ่งที่พระโคเลือกนั้น เมื่อเสร็จพิธีแล้วประชาชนจะพากันแย่งเก็บเมล็ดข้าวที่หว่านโดยพระยาแรกนา เพราะว่าเมล็ดข้าวนี้ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง ชาวนาก็จะใช้เมล็ดข้าวนี้ผสมกับเมล็ดข้าวของตน เพื่อให้พืชผลในปีนี้ ที่จะมาถึงอุดมสมบูรณ์ พระโคในพิธีแรกนาขวัญสำหรับพระโคที่จะเข้าพระราชพิธีแรกนาขวัญ จะถูกเลี้ยงดูอย่างดี ในทุ่งหญ้าที่จังหวัดราชบุรีพระโคที่จะใช้ในพระราชพิธี จะต้องมีลักษณะที่ดี ขาดเกินไม่ได้คือหูดีตาดีแข็งแรงเขาทั้งสองข้างตั้งตรงสวยงามพระโคแต่ละคู่ต้องสีเหมือนกัน ซึ่งจะมีการคัดเลือกพระโคเพียงสองสีเท่านั้น คือสีขาวสำลีและสีน้ำตาลแดง และเจาะจงแต่เพียงเพศผู้เท่านั้น และต้องผ่านการทำหมันเสียก่อนด้วย พระโคในทางศาสนาพราหมณ์หมายถึง เทวดาผู้ทำหน้าที่เป็นพาหนะของพระอิศวร เปรียบได้กับการใช้แรงงานและความเข้มแข็ง และหมายถึงสัตว์เลี้ยง ที่พระกฤษณะและพระพลเทพดูแล ซึ่งเปรียบได้กับความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นในการประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ จึงได้กำหนดให้มีพระโคเพศผู้เข้าร่วมพิธีเสมอมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งและความอุดมสมบูรณ์ ในการประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานคัดเลือกพระโค เพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ กล่าวคือจะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดี รูปร่างสมบูรณ์ มีความสูงไม่น้อยกว่า 150 เซนติเมตร ความยาวลำตัวไม่น้อยกว่า 120 เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอกไม่น้อยกว่า 180 เซนติเมตร โคทั้งคู่จะต้องมีสีเดียวกัน ผิวสวย ขนเป็นมัน กริยามารยาทเรียบร้อย ฝึกง่าย สอนง่าย ไม่ดุร้าย เขามีลักษณะโค้งสวยงามเท่ากัน ตาแจ่มใส หูไม่มีตำหนิ หางยาวสวยงาม มีขวัญหน้า ขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวา และขวัญหลังถูกต้อง ลักษณะที่ดี กีบของเท้าแข็งแรง ถ้ามองดูด้านข้างลำตัวจะเป็นสี่เหลี่ยม หลังจากการทำเสี่ยงทายผ้านุ่งแล้ว ก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนประกอบพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ โดยพระยาแรกนาจับหางคันไถด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็จะถือพระแสงประตัก เดินไถดะเป็นจำนวนทั้งหมด3รอบ ในระหว่างนั้น พระราชบัณฑิตจะพรมน้ำพระพุทธมนต์ลงบนพื้นดิน ในรอบที่4 พระยาแรกนาจะเริ่มหว่านเมล็ดข้าวจนครบ3รอบ ต่อจากนั้นจะกระทำการไถกลบอีก3รอบ รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวน9รอบ พนักงานปลดแอกออกจากหลังพระโค พระยาแรกนาพร้อมเทพีกลับไปในโรงพิธีพราหมณ์ หลังจากนั้นจะเป็นพิธีตั้งเลี้ยงพระโค โดยจะเสี่ยงทายของกิน7สิ่ง อันได้แก่ ข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ และหญ้า ถ้าโคกินสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โหรหลวงจะทำนายตามที่พระโคกินคือ คำทำนายวันพืชมงคลของพระยาโค สำหรับอาหารที่นำมาใช้เสี่ยงทายมี7อย่าง คือข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา หญ้า น้ำ และเหล้า การเสี่ยงทายในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ จะเกิดขึ้นหลังจากที่พระยาแรกนา หว่านพันธุ์ข้าว และไถกลบ3รอบแล้ว จากนั้นจะนำอาหารที่เสี่ยงทายทั้ง7อย่างไปใส่ในกระทง แล้ววางบนถาดเพื่อให้พระโคเลือกกิน จากนั้นจึงมีคำทำนายจากโหรหลวงดังนี้ หากพระโคเลือกกินข้าวเปลือกหรือข้าวโพด พยากรณ์ว่าธัญญาหารซึ่งหมายถึงอาหาร คือข้าว และพลาหาร หมายถึงผลไม้จะสมบูรณ์ดี หากพระโคเลือกกินถั่วหรืองา พยากรณ์ว่าพลาหาร ภัสสาหาร ซึ่งหมายถึงอาหารที่กินเป็นประจำ เช่น หญ้าคือภัสสาหารของวัว เนื้อสัตว์คือภัสสาหารของเสือ เป็นต้น จะอุดมสมบูรณ์ดี หากพระโคเลือกกินเหล้า พยากรณ์ว่า คมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้น เศรษฐกิจจะรุ่งเรือง หากพระโคเลือกกินน้ำ หรือหญ้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะสมบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภัสสาหาร มังสาหาร ซึ่งหมายถึง เนื้อสัตว์จะอุดมสมบูรณ์ดี คำพยากรณ์เหล่านี้มีขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แก่เกษตรกร รวมถึงประชาชนในประเทศที่จะประกอบอาชีพต่างๆ ต่อไปในภายภาคหน้า การหาฤกษ์พระราชพิธีตามแบบโบราณ ฤกษ์การพระราชพิธีนี้จะต้องหาฤกษ์ที่วิเศษกว่าฤกษ์อื่นๆ คือกำหนด4อย่าง ฤกษ์นั้นอย่าให้ต้องวันผีเพลียอย่างหนึ่ง ให้ได้สุภดิถีอย่างหนึ่ง ให้ได้บุรณฤกษ์อย่างหนึ่ง ให้ได้วันสมพระเคราะห์อย่างหนึ่ง ตำราหาฤกษ์นี้เป็นตำราเกล็ดเขาสำหรับใช้เริ่มที่จะลงมือแรกนา หว่านข้าว ดำข้าว เกี่ยวข้าว ขนข้าวขึ้นยุ้ง แต่ที่เขาใช้กันนั้น ไม่ต้องหาฤกษ์อย่างอื่น ให้แต่ได้4อย่างนี้แล้ว ถึงจะถูกวันอุบาทโลกาวินาศก็ใช้ได้ แต่ฤกษ์จรดพระนังคัล อาศัยประกอบฤกษ์ดี ตามธรรมเนียมด้วยอีกชั้นหนึ่ง ตามแต่จะลงวันใด ในเดือน6 ดิถี ซึ่งนับว่าผีเพลียนั้น ข้างขึ้นคือ 1 5 7 8 9 10 11 15 ข้างแรม 1 5 6 7 8 10 13 14 เป็นใช้ไม่ได้ สุภดิถีนั้นก็คือดิถีตาว่างซึ่งไม่ได้เป็นผีเพลียนั่นเอง บุรณฤกษ์นั้นคือ 2 4 5 6 8 11 14 17 22 24 26 27 สุภดิถี นั่นก็คือดิถีตาว่าง ซึ่งไม่เป็นผีเพลียนั่นเอง บุรณฤกษ์นั่นคือ 2 4 5 6 8 11 14 17 22 24 26 27 วันสมพระเคราะห์นั้นคือ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ กับกำหนดธาตุอีกอย่างหนึ่ง ตามวันที่โหรแบ่งเป็น ปัทวี อาโป เตโช วายโย ให้ได้สัดส่วนกันแล้วเป็นใช้ได้ จะพรรณนาที่จะหาฤกษ์นี้ก็จะยืดยาวไป เพราะไม่มีผู้ใด ที่จะต้องใช้อันใด
จริงๆนี่ก็จะเป็นในช่วง ของวันที่ 13 นะครับ ในปีนี้ จะเห็นได้เลยว่าวันพืชมงคลเนี่ยจะตรงกับวันที่ 13 พฤษภาคม 2558 แต่จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นปี 2559 จะเท่ากับเป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2559 พอถึงปี 2560 ก็จะตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคม 2560 จะเห็นได้เลยว่าวันพืชมงคลเนี่ยพืชมงคลหรือพืชมงคลเนี่ยไม่ได้ตรงกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าในทางราชสำนักจะ โปรดเกล้าให้วันใดเป็นวันที่สำหรับในการทำพิธีพระราชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญและทำพิธีพืชมงคล ในพื้นที่ของการที่เราพูดคุยในวันนี้เนี่ยจะมีความที่แตกต่างกันอยู่2คำคือคำว่าพืชมงคลและก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าจรดพระนังคัลแรกนาขวัญทั้งสองสิ่งเนี่ยมีทั้งสองคำเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ว่าคำว่าพืชมงคลเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่6นะครับส่วนคำว่าพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญมีมาสืบเนื่องมาตั้งแต่แผ่นดินเก่าตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์สืบแผ่นดินมาตลอดด้วยพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ทีนี้ถ้าเรากล่าวถึงพระราชพิธีพืชมงคลตรงส่วนนี้จะเป็นพระราชพิธีในส่วนของ พระราชสำนักเท่านั้นก็คือพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะยิ่งการ เริ่มทำพระราชพิธีตรงส่วนนี้ในสมัยรัชกาลที่ 6 เริ่มขึ้นพอตอนที่ทำในสมัยรัชกาลที่ 6 ตรงส่วนนี้จะเห็นได้เลยว่าเป้าหมายของในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็คือเพื่อที่จะให้มีการ ความเป็นขวัญเป็นการทำพิธีให้เป็นขวัญเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืชถามว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวข้องกับวิถีชาวไทยของเราอย่างใกล้ชิดนะครับอันเนื่องมาจากว่าสังคมของเรานี้ก่อร่างสร้างมาจากสังคมชาวเกษตรวันนี้เรายังไม่รู้ว่าทิศทางของสังคมเราจะไปทางทิศทางใดนะครับจะเปลี่ยนรูปแบบมากน้อยขนาดไหนแต่ความเป็นรากฐานของความเป็นเกษตรนี่แหละคือเป็นสิ่งที่เป็นรากฐานอันมั่นคงของความเป็นชาติของเราและพระมหากษัตริย์คำว่าพระมหากษัตริย์หรือกษัตริย์นั้นก็คือรากศัพท์ของพระองค์ก็คือราชันแห่งชาวเกษตรเพราะนั้นพระมหากษัตริย์เนี่ยจะเลือกที่จะต้องทำพิธีให้เป็นขวัญแก่บรรดาเมล็ดพืชพันธุ์ก่อนที่จะเอาเมล็ดพืชพันธุ์ธัญญาหารนั้นไปเพาะปลูกในช่วงฤดูกาลเพราะนั้นการทำพิธีในส่วนนี้ที่บอกว่าพิธีพืชมงคลตรงส่วนนี้ก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 6 แล้วก็พระองค์ก็จะโปรดเกล้าที่จะทำพิธีให้เป็นขวัญกับคือเป็นเราเรียกว่าขวัญแก่บรรดาเมล็ดพืชพันธุ์เมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆนั้นที่สัมพันธ์กับสังคมบ้านเราก็คือเมล็ดเหลืองที่เราเรียกว่าข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะครับแล้วก็จะทั้งถั่วงาแล้วก็ข้าวฟ่างเหล่านี้ก็จะเป็นเมล็ดพืชพันธุ์ที่ สัมพันธ์เกี่ยวกับวิถีชีวิตของพวกเรา ส่วนอีกพิธีหนึ่งที่จะเกี่ยวเนื่องกันและถูกยุบมารวมกันเราเรียกพิธีรวมกันว่าพืชมงคลหรือพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเรียกรวมกันในปัจจุบันนี้อันเนื่องมาจากว่า มีการร่วมสิ่งเหล่านี้เข้าเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวกันพระราชพิธีที่เราเรียกว่าจรดพระนังคัลแรกนาขวัญจะเป็นพิธี พระราชพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับ เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อของชาวพราหมณ์ของศาสนาพราหมณ์เพราะฉะนั้นความเป็นพราหมณ์กับความเป็นพุทธไม่สามารถจะแยกขาดออกจากกันได้ในบ้านเรานะครับเพราะว่าความเป็นพราหมณ์นั้นเข้ามามีบทบาทกับราชสำนักส่วนความเป็นพุทธก็เป็นรากฐานเก่าแก่เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ทั้งสองจึงถูกผนวกเข้าด้วยกันและกลายมาเป็นพระราชพิธีสำคัญในทุกๆพระราชพิธีจะต้องเกี่ยวเนื่องทั้งพุทธและก็พราหมณ์